สวัสดีครับ LED for Bike รับติดตั้งไฟสปอตไลท์ทั้งในและนอกสถานที่นะครับ วันนี้อยู่กับ Honda CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับ ติดไฟสปอตไลท์มินิรุ่น ยี่สิบ วัตต์ไว้ใต้ไฟหน้านะครับ หนึ่งคู่นะครับ สวิตช์ใช้เป็นแบบจับขากระจกอย่างนี้นะครับ สเต็ปก็คือกดลงล่างจะเป็นไฟต่ำ ตรงกลางปิดแล้วก็กดขึ้นบนจะเป็นไฟสูงนะครับสำหรับมินิตัวนี้นะครับ ไฟต่ำจะเป็นสีขาว ไฟสูงจะเติมสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวมาดูสเต็ปไฟกัน ทุกครั้งก่อนใช้งานก็ต้องเปิดกุญแจก่อนนะครับ เพราะว่าเราต่อรีเลย์ผ่านสวิตช์กุญแจนะครับ อันนี้ไฟหน้าเดิมๆนะครับ อันนี้ไฟหน้าเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฟต่ำกันครับ อันนี้เป็นไฟต่ำมินิ ยี่สิบ วัตต์นะครับ รุ่นที่สอง อันนี้เป็นไฟต่ำสีขาวนะครับ ไฟสูงเติมสีเหลืองครับ ไฟต่ำเป็นสีขาว ไฟสูงเติมสีเหลือง แล้วก็ปิด อันนี้คือปิดนะครับ แล้วเพิ่มลูกเล่นไปอีกหนึ่งอย่างก็คือกดไฟพาร์ทนะครับ กดไฟสูง กดเปิดไฟสูงของรถก็จะเป็นไฟสปอตไลท์ติดทั้งสองสีนะครับ เอาไว้เวลาใช้เตือนรถคันหน้านะ ถ้ามีรถตัดหน้าหรืออะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูอีกครั้งนะครับ ไฟต่ำจะเป็นสีขาว ไฟสูงเป็นขาวเหลืองนะครับ ขับตามขับสวนไม่แนะนำให้เปิดนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้ารถกัน อันนี้เปิดทั้งสองสีแล้วนะครับ เปิดไฟขาวครับ ประมาณนี้นะครับ สนใจติดตั้งไฟสปอตไลท์ติดต่อมาได้นะครับ LED for Bike คันหน้าจะเป็นรุ่นอะไรไว้คอยติดตามชมกันนะครับ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ